I love หยุดถ่ายก่อนฉันชอบฉันชอบมาก
มันเต็ม
ทำไมเราไม่รู้จักก่อนหน้านี้อ่ะเฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันสวยได้อีกอ่ะคือเชื่อคุณแพทแล้วคือแมนเจอเขาคือไม่ได้เตรียมนะ
ขึ้นแล้ว
อ่าอ่าบังเอิญ
คือบังเอิญเจอจริงๆอืมแล้วแล้วพี่แพทก็บอกว่าคุณหมอคือแบบ แกเชื่อฉันคือฉันทำมาหมดแล้วซึ่งเราก็รู้จากพี่แพทมานานพอสมควรคือพี่แพทก็คือเป็นเจ้าแม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่แพทบอกว่าคุณหมอคือแบบจบเลยที่เดียวแบบไม่บวมไม่ช้ำไม่เขียวแล้วหน้ามันเหมือนซื้อหวยเธอเข้าใจป่ะที่นี่ไม่ต้องซื้อหวยถูกแน่นอนอาจารย์หมอโก้ค่ะแล้วก็จะได้แบบนี้คือทุกคนเชื่อไหมถามไปใน
ใช่ ถูกรางวัลแน่นอน โอลลี่
ไอ จี ว่าแบบมีปัญหาอย่างนี้ทำอะไรดีหย่อนคล้อยกรอบหน้าไม่กระชับผิวไม่แบบไม่อิ่มไม่แน่นไม่ฟูอย่างเงี้ยทุกคนคือพิมพ์มาว่า Sculptra ฉันเชื่อสาวโซเชียลอ่ะเธอข้างนี้คือยังไม่ได้ทำนะและฉันไม่ได้แต่งหน้าจริง
แมทลองลองหยิกข้างที่ยังไม่ได้ทำกับข้างที่ทำเทียบกันจะรู้เลยว่าผิวคุณภาพต่างกัน
ด้วยมือใช่ไหม จริงคือเนื้อเนื้อข้างนี้มันรู้สึกมันแน่นเหมือนเหมือนเนื้อปลาที่ firm อะ
อืม
ข้างนี้มันแบบมันเป็น feel โหลงๆเนาะเหมือนกับที่แมทบอกว่าเหมือนคุณหมอเขาแบบฝน
เงิน
contour ให้อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบพาร่องแก้มหน้าผิวอย่างเงี้ยให้ตึงขึ้นให้เต่งให้แน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อพอเข้าใจแบบพอเข้าใจการทำงานของมันแหละคือเหมือนแบบพาพาตัวยาเข้าไปผ่านแค่รูเข็มรูเดียวน่าจะแบบติดคุณหมอแล้วล่ะตอนเนี้ยเราจะสวยที่สุดต่อเมื่อเรารักตัวเองแบบนี้เลยค่ะ
อืม